ที่นี่คือโถงรับรองของ Blessing Studio จ้ะ
โห ข้างในนี้กว้างเหมือนกันนะครับเนี่ย เออ รูปนั่นมัน
อ๋อ นั่นคือรูปของท่านประธาน Blessing Studio แห่งนี้ หรือก็คือคุณพ่อของฉันเองจ้ะ
เรื่องที่คิสาเป็นลูกสาวท่านประธาน คุณลองไม่ได้ล้อเล่นจริงๆซะด้วยสิ
คุณพ่อน่ะ เขาเป็นคนที่มีความฝันมาตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กแล้วล่ะ เขาฝันว่าอยากจะสร้างสถานที่ที่ทุกคนจะมีความสุขได้ เมื่อก่อนคุณพ่อเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นทำตามความฝันมาตลอดตั้งแต่ยังเด็ก เป็นคนที่ไฟแรงสุดๆเลย คุณพ่อหลงไหล งานด้านแอนิเมชัน production สื่อบันเทิง การแสดง และงานด้านศิลปินเป็นอย่างมาก ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆ คุณพ่อมีโอกาสได้ไปดูการแสดงของอาโออิเนโกะที่สถานีโทรทัศน์โดโรบังโกคิว นับตั้งแต่คุณพ่อเห็นภาพนั้นก็คิดมาตั้งแต่เด็กเลยว่า วงการบันเทิงนี่มันสุดยอดไปเลย ทั้งสามารถให้แรงบันดาลใจและให้ความฝัน ถ้าสักวันหนึ่งคุณพ่อสามารถสร้างที่ที่ทุกคนจะมีความสุขได้ เหมือนกับตอนนั้นก็คงจะดี มันเริ่มต้นจากความฝันง่ายๆแบบนั้นแหละ หลังจากนั้นเมื่อคุณพ่อโตขึ้น คุณพ่อก็เริ่มเดินทางในสายงานบันเทิง เริ่มจากเป็นเด็กยกไฟหลัง stage ตัวน้อยๆ คอยเรียนรู้งานสายบันเทิงเบื้องหลัง ค่อยๆก้าวเดินจากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งจนกลายเป็นนักแสดงมือใหม่ และคุณพ่อก็ได้พบกับคุณแม่
โห
ในตอนนั้นคุณแม่กับคุณพ่อก็ยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยกันทั้งคู่
แล้วคุณพ่อของคิสาน่ะเขาชอบคุณแม่ได้ยังไงเหรอ
เสียงน่ะ
ฮะ เสียงเหรอ
ใช่ ตลกดีใช่ไหมล่ะ ปกติคนเราเขามักจะชอบกันจากหน้าตาก่อน แต่คุณพ่อน่ะ ชอบเสียงคุณแม่ตั้งแต่วันที่ได้ยินเสียงครั้งแรกเลยล่ะ
เฮ้
ในบรรดานักแสดงหน้าใหม่ ก็มีคนที่ฉายแววมากมาย แต่หนึ่งในนั้นก็มีคุณแม่ ที่คุณพ่อบอกว่า เสียงคุณแม่น่ะน่ารักและหวานที่สุด เห็นว่าอย่างนั้นน่ะ ทุกครั้งเวลาได้ยินเสียงของคุณแม่ คุณพ่อก็มักจะรู้สึกสบายใจทุกครั้ง
เรื่องแบบนี้เพิ่งจะเคยได้ยินฮะ ชอบกันด้วยเสียงเหรอ
อ๋อคุณน้ารปภขอแลกบัตรเข้าสตูดิโอหนึ่งใบค่ะ
ฮุ เชิญครับคุณหนู ฟิตฟิตฮ่า
วันนี้ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณน้ารปภ
โอ้โห Blessing ก็เหมือนบ้านของผมถ้าผมพร้อมปฏิบัติการเต็มกำลังครับ
งั้นเราเดินไปที่ห้องสตูดิโอต่อกันเถอะ
เออ
ฟิตฟิตฟิตเฮ้เฮ้
เออว่าแต่ หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเหรอ
เรื่องของคุณพ่อกับคุณแม่น่ะเหรอ
เออ
ก็นะ สิ่งที่เรียกว่าชีวิต มันไม่เคยมีอะไรที่ง่ายอยู่แล้ว หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ฟันฝ่าอุปสรรคมากมายในชีวิต ทั้งล้มลุกคลุกคลาน ผ่านทั้งความสุข ความเศร้า จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณแม่ก็ขอคุณพ่อแต่งงาน
อ๋ออย่างนี้นี่เองคุณพ่อขอคุณแม่เออ ฮะ ไม่ใช่คุณพ่อก่อนหรอกเหรอ
ใช่ คุณแม่น่ะเป็นคนขอก่อนนะ เพราะคุณพ่อเขาเป็นพวกปากหนักซินเดอเรลแถม emo ซะด้วย คุณแม่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะนะ แม้แต่ตอนขอเป็นแฟนก็ยังเหมือนกันเลย
เออ
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะทำตามความฝันซึ่งกันและกันก็คือ การสร้างสถานที่ที่ทุกคนจะมีความสุข Blessing แห่งนี้ก็เลยถือกำเนิดขึ้นมา
แล้วทำไมถึงชื่อว่า Blessing ล่ะ
คำอวยพร ยังไงล่ะ
คำอวยพรเหรอ
ก็ที่นี่นะ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรักของทั้งสอง เปรียบเสมือนดั่งคำอวยพร คำอวยพรที่ว่า อยากจะให้ผู้คนมากมายมีความสุข จากผลงานของสตูดิโอของพวกเรา เหมือนกับวันแรกที่คุณพ่อและคุณแม่ เริ่มต้นหลงรักในงานสายนี้ จนเกิดเป็น Blessing Studio นี่แหละจ้า เอาละถึงแล้ว ห้องรับแขกของเรา มาแล้วจ้า ขอโทษที่ให้รอนะ
นี่นาย หรือว่า ใครอะ?